สวัสดีครับพบกับผมคุงซีเฮดนะครับ โอเค อ่า วันนี้นะครับก็ อืม วันนี้เดี๋ยวมาโชว์นะครับวิธีแก้ปัญหา Minecraft เด้งนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวโชว์ก่อนนะครับ มันเด้งยังไงนะครับนะ แบบง่ายๆครับ กด play แล้วก็ นะ มันไม่ขึ้นนะครับ โอเค เป็นปัญหาใหญ่นะครับ อ่ะ ผมบอกลืมบอกไป Minecraft มันเปลี่ยน launcher ใหม่นะครับ ของ Minecraft แท้นะ ก็ launcher ใหม่นี้มันเป็น launcher ที่ว่าดีนะครับ คือ จี ยู ไอ มันใหม่ดี มันแบบเหมือนกับทางตัว Windows สิบอะครับนะ อืม ไม่ขึ้นอีก อ่ะ มาโชว์ Minecraft Launcher ใหม่นะครับ เผื่อใครที่อยากจะรู้นะครับ มันเป็นยังไง เรามันขึ้นนะ Minecraft คือมันไม่ขึ้นแหละนะ ไม่ขึ้นแหละ Minecraft Launcher ใหม่นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ แนว ยังไงอะแบบจัตุรัสนะครับ นะ มาละ ก็นะครับ เป็น launcher นะครับ ตรงนี้มีชื่อเรานะครับนะ ล็อกเอาได้นะครับ เปลี่ยนให้เขาได้ ตรงนี้เป็นข่าวล่าสุดนะครับนะ Minecraft โอเค skin นะครับ skin ก็สามารถเปลี่ยน skin ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ๋อ อันนี้คือคำถามของผมนะครับ คือมันต้องใส่คำถามนะครับ เวลาสมัคร Minecraft นะ คำถามว่า อ่า ยังไงแบบ เวลาจัดการกับ account อะ ต้องตอบคำถามนะครับนะ อ่า setting นะครับ เขาบอกว่าให้ launcher เปิดเป็น output lock start นะ ก็คือ อ่า ก็อย่างเหมือนกับ launcher ทั่วไปนะ automatic ก็อันนี้คือถามโมจังนะ เวลา Minecraft มัน crash นะครับ อ่ะ ตัว Line Option นะครับ ก็หมายถึงเหมือนกับ Edit Profile อะไรพวกนั้นนะครับนะ ใช้ประมาณตรงนี้แหละครับนะ เปลี่ยน จี ยู ไอ แบบใหม่นะครับนะ โอเค ก็อันนี้มันก็อัปเดตมานะครับ ซึ่งผมก็ตั้งค่าเดิมมันอยู่แล้วนะครับ มี Save Cancel นะครับ Enable Snapshot นะครับ Historical Version ก็คือเวอร์ชันเก่านะครับ เหมือนกับเวอร์ชันตั้งแต่เบต้านะครับ นะ นี่ไหมนี่นะ นี่เห็นไหมเออ นะครับ เห็นไหมมันค้างออก เปิดขึ้นมาปั๊บ แล้วก็หายไปเลยนะ เป็นไง หายไปรับกบตาเลย เออ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันนะครับนะ นี่ครับ มันบอกว่าเกม crash นะครับ เหมือนกับ อันนี้คือผม ทำวิธี คือยังไงอะผม ทำวิธีที่มัน crash ให้ดูนะครับ ซึ่ง โอเควิธีแรกแหละนะ ก็คือ เข้า App Data ครับพิมพ์เปอร์เซ็นต์ App Data เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือ crash แบบผมนะครับ ถ้ามันคือ mod ไม่ support กันนะครับ หมายถึงว่าผม นี่เข้า dot minecraft นะครับ นี่ ผมมี mod นะครับ หนึ่งจุดเก้า ในนี้เปิด mod นะ แต่ผมเปิดเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ด เมื่อกี้นะครับ ซึ่งมันทำให้ Minecraft เปิดไม่ได้นะ อันนี้แบบวิธีแรกเลย ซึ่ง วิธีแก้ก็เปลี่ยนไปชื่อครับนะ หนึ่งจุดเก้า นะ คือเปลี่ยนชื่อแล้วคุณเอา mod สร้างโฟลเดอร์ mod มาใหม่เลยนะครับ แล้วก็เป็น ของเวอร์ชันนั้นๆนะครับ ที่คุณจะเล่นนะ อันนี้วิธีแรกนะครับ ต่อไปถ้ามันไม่ได้ผลก็คือมันไม่มี mod ไงคุณไม่มี mod มาดูวิธีที่สองนะครับ ก็คือ อ่า เอาง่ายๆก่อนนะ อัปเดต Java นะครับ โอเค ไปที่ยัง Start นะครับ Control Panel นะ แล้วก็ไปที่ยังโปรแกรมตรงนี้นะครับ ไปที่ Java สำหรับ Windows อื่นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ Control Panel แต่ มันมีอยู่นะ Windows สิบ นะ ผมเคยใช้อยู่ ว่างๆมันจะมาอัพ Windows เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ <laughs> นะ รอสักมันหมดอายุแล้วค่อยมาอัพ <laughs> นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับกับ Java นะครับ ให้ไปยังอัปเดตนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อัปเดต now นะครับ มันจะให้ติดตั้ง Java ใหม่นะครับนะ ซึ่งผมคือล่าสุดแล้วนะครับ อ่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ปิดๆนะครับ แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องนะครับ รีสตาร์ทเครื่องเลยครับนะ อันนี้คือวิธีที่สอง ถ้าว่าเปิด Minecraft แล้วมันเด้งอีกก็ มาดูวิธีที่สามกันนะครับนะ วิธีที่สามนะครับ ก็คือ downgrade Java นะ downgrade ก็คือโหลด Java เก่ามานะครับ ไม่ใช่ Minecraft สิ ต้องเป็น Java เอา Java นะครับ เมื่อกี้ผมหาแล้ว อ๋อ Java นะครับ Java Java นะครับ เจ็ด อ่ะ ก็เห็นมีคนแนะนำวิธีนี้นะครับ ก็เข้าเว็บนี้ครับ Java เอส อี Running Time Environment เจ็ด ผมต้องพูด Environment เจ็ด Java เอส อี Running Time Environment เจ็ด Download นะครับ ก็ Java เจ็ด นะครับ ก็ด้านล่างนี่แหละครับ วิธีเลือกนะครับ Windows คุณโอ เป็น แบบไหน หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิต นะครับ ซึ่งวิธีดูก็ Start ครับ คอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะ คอมพิวเตอร์หน้าได้นะครับ คลิกขวา นะครับ แล้วก็ Property นะครับ อันล่างสุดเลยนะครับนะ คลิกที่คอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับ Windows ก็ นะ ดูครับ ดูตรงไหนตรงไหนนี่ครับ bit version นี้นะครับ ผมบอกเลย Windows ผมก็ crack นี่แหละ <laughs> นะ หกสิบสี่ bit version นี้นะครับนะ โอเค แล้วคุณก็ไปหาเวอร์ชันตามคุณนะครับ ซึ่ง หกสิบสี่ คือตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น สามสิบสอง ก็คือด้านบนนี้นะครับนะ อ่ะ ก็ดาวน์โหลดก็คือด้านล่างนี่เลยครับ จำไว้นะครับ ไฟล์นี่นะครับ ต้องเป็น .exe เท่านั้นนะครับนะ ต้องเป็น .exe เท่านั้นนะครับนะ อันนี้คือ สามสิบสอง บิตนะครับนะ สามสิบสอง บิตผมว่าให้ออนไลน์ดึก เอาเอาเลือกสักอันนะครับ ออฟไลน์ออนไลน์สักอันนี่แหละ เอาออฟไลน์นี่แหละครับนะ ไฟล์ใหญ่ดีนะครับ ส่วน หกสิบสี่ บิตก็เลือก .exe ตรงนี้นะครับนะ อ่ะ โอเคนะ แล้วก็วิธีลงเหมือน Java นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ uninstall โปรแกรมนะครับ ก็โหลดมาก่อนนะครับ แล้วก็ uninstall โปรแกรมนะครับ ใน Control Panel อีกทีนะครับ สอนไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาได้นะครับนะ พูดผมพูดเร็วตรงไหนก็บอกมาได้นะครับ นะ นะครับ Java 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 J A W A V A สิ ไม่ใช่ W Java นะครับ Java Java อยู่ตรงไหน Java อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยว A B C D F G นี่ครับ ก็กด uninstall ก่อนนะครับ uninstall ไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รีเครื่องนะครับ restart เครื่องนะครับ แล้วก็ถึงเปิดเครื่องขึ้นมา แล้วก็ลงที่ทุกคุณดาวน์โหลดไว้นะครับ คือตัว .exe นะครับจำไว้ด้วยนะครับ ว่าเก็บไว้ไหนนะ แล้วก็ลองดูครับ ถ้ามันไม่ได้อีกก็ อ่า ถ้ามันเปิดไม่ได้อีก มา มาดูวิธีต่อไปนะครับ นะ วิธีนี้ก็คือวิธีอีกอันนะครับ ก็คือการลบแล้วลงใหม่นะครับ Minecraft นะครับ ก็สำหรับใครใช้ Minecraft แท้นะครับ ก็ยังบอกก่อนอื่นลบ Minecraft นะครับ ก็ต้องไปลบในนี่ก่อนนะครับ ใน Control Panel นี่ก่อนนะครับ Uninstall โปรแกรม Minecraft อยู่ไหนเนี่ยครับ Minecraft ก็ลบตรงนี้ก่อนนะครับนะ Uninstall จากนั้นก็ให้ไปยังช่อง Start นะครับ หรือว่า Windows อะไรก็อันอื่นที่อย่าง Windows แปด นะครับ ไปทางขวาก็เลื่อนอะไรเนี่ยเลื่อนไปขวาเลื่อนลงนะ มันจะมีปุ่มค้นหาอยู่นะครับนะ อ่ะ หรือปุ่ม Windows นะครับ บวกตัว R นะ มันจะรันนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วกด enter นะ folder Minecraft จากนั้นนะครับ เราจะมาลบ Minecraft กันนะครับ วิธีการลบก็คือหนึ่งเลย เซฟของทุกอย่างนะครับ โฟลเดอร์ที่ต้องการเซฟนะครับคือโฟลเดอร์ mod นะครับ mod แล้ว s ด้านหลังนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ เซฟอันนี้คือเป็นโลกนะครับโลกที่คุณมี screenshot อันนี้ก็เป็นภาพที่คุณถ่ายนะครับในเกม จะมีไม่มีจะเก็บไม่เก็บก็ได้นะครับ เวอร์ชันนี่ ผมไม่แนะนำนะครับ ให้เก็บ Shader Pack นี่ก็ ก็แล้วแต่คุณนะครับ Resource Pack Resource Pack นี่ก็แล้วแต่คุณ แต่ไหนก็ผมแนะนำ save นะครับ คือ save ของคุณ Resource Pack อ่า Shader Pack ตัวนี้ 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 ตัว mod ด้วยครับ mod mod คือ mod ผมเป็น คือผมใช้หลายอันไง ผมค่อยมา rename เอาทีละอัน โอเค นะ mod พวกนี้ โอเค ก็พวกนี้นะครับ screenshot ก็ตามจะเป็น ส่วนอันอื่นนี่ก็ผมให้ลบหมดเลยนะครับนะ เราเก็บนี้ เก็บยังไงก็ลาก move to desktop นะครับนะ อ่ะ แล้วก็วิธีการลบถาวรนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ กด delete นะ ลบไปครับ ซึ่งผมไม่อยากลบนะครับ <laughs> นะ โอเค ลบไปนะครับ จากนั้นเราไปหาโหลด Minecraft มาใหม่นะครับ ก็ อ่า ถ้าว่านะครับ โหลด Minecraft นะครับ ก็โหลด Minecraft ที่ My ก็โหลดที่ minecraft dot net นะครับ โหลด Minecraft ทางนี้นะครับ สำหรับ Minecraft แท้นะครับนะ ถ้าอยากได้ Minecraft เถื่อนนะครับ เดี๋ยวทีหลัง ไม่ทีหลังอะต่อนี่แหละครับนะ อืม Minecraft แท้ก็มีดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ โหลดมาเลยครับนะ จบ จบนะครับ โหลด Minecraft มาเลย มา ไม่เป็นไร มา ต่อไปอยากได้ Minecraft เถื่อนนะครับ ผมก็แนะนำนะ Minecraft เอส เค วี นะครับ ตัวนี้ Minecraft ชั้นดี ชั้นเยี่ยมนะครับ เป็นถึงเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ แต่เราก็ยังนั่นได้นะครับ นะ เอส เค วี มา อ่า เวอร์ชันก็คือโหลดเวอร์ชันไหนก็ได้ครับ ตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นไปมั้งครับนะ นะ เช่นผมจะเอาเวอร์ชันนี้แล้วกันนะ มันดูดีดิ <laughs> มันดูล่าสุดดีนะครับ มาครับ ก็เกมธรรมดานะครับนะ อ่ะ ก็ G ได้เหรอ ร้อยห้าสิบสองเมกนะครับ ไฟล์ใหญ่มาก เออหือ ใส่ earn to earn money on short link นะครับ เป็นเว็บที่ว่าทำเงินนะครับ โดยใช้โฆษณา ซึ่งผมมีตัวห้ามโฆษณา หรือ block ad นะครับ <laughs> โอเค อ่านะครับ ก็ตรงนี้ก็ดาวน์โหลดต่อไปนะครับนะ นี่มัน คือจะบอกว่า Minecraft ก็นะ Minecraft แท้คนก็โหลดเป็นสิครับนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คนดูเบส เบสฐาน ส่วนใหญ่คนดูจะเป็นแบบพวกคนที่ Minecraft เถื่อนๆพวกนี้นะครับ นะ ซึ่งเราก็โหลดมานะครับ เดี๋ยวรอผมโหลดเสร็จก่อน อยากจะบอกนะครับว่าตัว Minecraft เนี่ย อ่า ตัวนี้นะครับ เรายังโหลดมา เรายังเล่นไม่ได้นะครับนะ เราต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัว launcher ใหม่นะครับ เพราะ launcher นี่มันเก่า เราต้องการแค่ตัวเกมมันเฉยๆนะครับ เรา เราต้องหานะครับ นะครับ Launcher นะครับ ตัวใหม่มานะครับ นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ของ หนึ่งจุดแปด มันเก่าแล้วเก่ากี่ปีนะ Minecraft อัปเดตปีละครั้งนะครับ หนึ่งจุดสิบ ปี หนึ่งจุดสิบ ปีนี้ปีที่แล้ว เก้า เก้า ก็ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่ หนึ่งจุดแปด สามปีแล้วนะ เออ นะ ทำไมมันช่างผ่านมานานจังเลย หนึ่งจุดแปด เนี่ยนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวก็ไปตรงนั้นนะครับ อ่ะ Minecraft Launcher นะครับ ไอ้แนะนำเลยครับนะ มันอ่านว่าอะไร ชิ ชิ จิ ซิจิมะ ใช่ไหม ชิจิมะ ใช่ไหม มันชื่ออะไร ชิ มันมีโฆษณานะ โอเค ก็เว็บนี้นะครับนะ ชิ ผมต้องการรู้นะครับ นะ ผมต้องการรู้ว่ามันอ่านว่ายังไงนะครับ เรามาดูฟังเสียงกันนะครับ นอกเรื่องไปแป๊บ อ๋อ ภาษาญี่ปุ่นเหรอครับ ชิมา ชิ ชิจินิมา อ๋อ ชิจินิมา <laughs> นะครับ ก็ นะ เห็นไหม ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย <laughs> คลิก to download นะครับ ก็กดไปนะ ของ Launcher ชิจินิมา ชิจินิมานะครับ อ่า โอเค ถ้าจำได้นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นตัว Sponge นะครับ โอเค มา นี่ครับ เห็น ผมเห็นเขาแนะนำดาวน์โหลด launcher นี้นะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดไว้นะครับ นะ โอเค อืม เปิด Google ไปแป๊บ นะครับ มาดูติดตั้งไหมครับนะครับ โอเค กดต่อไป ต่อไป นะครับ ก็ขอบคุณในความร่วมมือนะครับ ก็กด next นะครับ อ่า original นะครับ ก็แล้วแต่เวอร์ชันคุณจะเอานะครับ ก็ไม่มีผลนะครับ เราเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็พื้นฐานคือตรงนี้นะครับ ก็กดต่อไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมเป็นการสอนผมจะขอเปลี่ยนนะครับนะ ตอนนี้คุณกดข้ามต่อไปได้เลยนะครับนะ เข้าใจไหม ตรงนี้คุณกดต่อไปเลย แต่เนื่องจากผมอยากเปลี่ยนที่นะครับ เพราะว่ามัน มันยังไงอะ มัน มันจะได้มาสอนง่ายๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปทับกับเวอร์ชันผมอีก ตัว slash อยู่ตรงไหนนะ เออ เดี๋ยว หาตัว slash แป๊บ ตัว slash อยู่ตรงไหน มันมีแต่ slash กลับด้าน <laughs> นะ ตัว slash หาย ลืมไปแล้วอะ เมื่อ เมื่อก่อนใช้บ่อยนะ ตัว slash เนี่ยนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัว slash กลับด้านเนี่ย อ่า อะไรดี ตัว T อ่ะ เอ็ม ซี มา นะครับ ได้สร้างแฟ้มใหม่นะครับ คืออันนี้ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ คือแบบคุณกด next ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัว Minecraft นะครับ ยังไงอะตัว Minecraft มันจะ คือตัว Minecraft ก็ลงที่ เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ แน่ โอเค มาดู Launcher ดีกว่านะครับ ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ชิจินิมานะครับ <laughs> ชื่อเรียกถูกไหมนะครับ ก็มีเป็น Launcher นะครับ มีอ่าน important นะครับ คือมันสำคัญครับว่า อ่า นะครับ ก็ อ่า อะไรนะ มันก็คืออันนี้นะครับ คือว่าไม่สามารถ หาอะไรหาตัวเกม Minecraft ได้นะครับนะ โอเค ตัวนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่ามันคือ ยังไงตัว Launcher นะ ที่ว่าตัว Launcher นะ โอเค วิธีแก้ปัญหามันนะครับ Changelog นี่ก็คือว่าเวอร์ชันนะครับ ว่าที่มันแบบปรับแต่งอะไรบ้างนะครับนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบวิธีแก้นะ ไปอ่านหาเองนะครับ แล้วก็จะมี you need to the dev console use jar นี่นะ yeah อ่า มันจะยังไง เอ๊ะถ้าต้องการแบบ อ่า อะไรอะ คอนโซลนะครับ หรือว่าเรียกไงวะ เรียกไงอะ เรียกว่า อ่า เรียกว่าอะไรอะ คอนโซลแบบ เหมือนกับ console command นะ เหมือนกับเป็นแบบคำสั่งเฉพาะนะครับ โอเค ผมก็มี Minecraft เอส พี มาหน้าเนี่ยหนึ่งนะครับ Minecraft นะครับ ก็ ซึ่ง มันมีตัวนี้มาให้แล้วนะครับ วิธีการก็คือผมจะบอกว่าเอาไอเนี่ย กดนะครับ Control คลิกอันนึงนะครับ กด Control บวกคลิกนะ แล้วก็ลากลงมานะครับนะ อ่ะ ส่วนตัวนี้ก็เอาเก็บไว้ฐานความเข้าใจนะครับนะ นี่ครับ มาครับ ก็ผมจะเปิดตัวนี้นะครับนะ ใช่ไหม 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 เปิดไหมครับนะครับ ซึ่ง ตามจริงนะผมก็มี Minecraft นะครับ ตัว Launcher นี้อยู่เหมือนกันนะ เปิดได้ไหมนะ นะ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  โอเคนะ เปิดได้นะครับ เออ ทำไง นะครับ ก็ ใช้ไหมครับ ตัว Launcher ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนะ ตัวตัวนี้ผมว่าเอาทิ้งเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าก่อนนะ ดาวน์โหลด นะครับ โอเค มา นะครับ ก็กด play ได้เลยนะครับนะ ซึ่ง อืม ซึ่งก็กด play ได้เลยนะครับนะ แต่ว่าตัว ตอนนี้ผมขอมาปรับแต่งได้ไหมเนี่ย นะ ก็คือว่าเสร็จแล้วนะครับนะ เอาเอา ไปกดสักอย่างนี่แหละ นั่นไง เบราว์เซอร์ขึ้นมาเลย นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนะ วิธีลง Minecraft ใหม่นะครับ กด play ได้เลยนะครับ นะครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือ การอัปเดต driver นะครับ อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนักครับ คือว่ามัน เป็นส่วนที่ว่าผมสำคัญที่สุดคือ driver การ์ดจอนะครับนะ วิธีนะครับก็นะครับคอมพิวเตอร์นะครับ คลิกขวา แล้วก็ไปที่ยัง เอ่อ device manager นะครับนะ โอเค ตัวนี้นะครับก็ อัปเดตอย่างง่ายนะครับนะ เข้ามาตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ยัง display adapter นะครับ ตัวนี้กราฟิกการ์ดผมนะครับ ก็แนะนำนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ update driver software นะครับนะ จากนั้นก็ automatic อันแรกเลยนะครับนะ แล้วก็รอมาอัปเดตนะครับนะ เนี่ย ตอนนี้เครื่องผมมันอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าบางเครื่องมันอัปเดตไม่ได้จริงนะครับ ก็มีวิธีนะครับ ก็คือ ดูครับว่าคุณใช้กราฟิกการ์ดของค่ายอะไรครับ มีมันมีสองสามค่ายนะครับ ก็จะมี Nvidia นะครับ Nvidia Nvidia นะครับ แล้วก็มี Amd Amd นะครับ ตัวนี้นะครับ Amd แล้วก็ ตัว Intel นะครับ Intel สำหรับเครื่องที่สเปคไม่แรงนะครับ เอช ดี Graphic ตัวนี้ นะครับ ซึ่งมา อย่างผมเนี่ย ผม ใช้ Amd นะครับ นะ ก็ Amd นะครับนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีนะครับ เข้า Amd มันก็มีอันแรกครับ Driver Support นะครับ ดูนะครับ จากเมื่อกี้ผมรุ่น อ่า หกพันสาม เอ็ม นะครับ นะ เรามาลอง เข้าอันไปของ Nvidia นะครับ เน็ตก็ไปละ เน็ตก็ไปละ นาน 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 นะครับ นาน นาน <laughs> เน็ตจ้า ฉันมาแล้วจ้า ฉันมาแล้วจ้า เออ นะครับ ก็ นะ เรามารอเน็ตไปดีกว่า เน็ตมานะครับ เน็ตผมก็ขึ้น ไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ นะ อืม แต่คีย์บอร์ดดังไหมนะครับ <laughs> เกมอะไรไม่มีเล่นแล้วนะ คือตาย นะครับ เน็ตไปแล้ว นะครับ ก็มานะครับ เอา Nvidia แล้วกันนะครับ คนใช้เยอะนะ โอเค มันมีครับคลิป Nvidia ดาวน์โหลด driver นะครับนะ เอ่อ คือ ก็นะครับ ก็แบบ driver นะ เครื่องคุณตัวอะไรก็อย่างผมบอกนะครับ ก็ตัว เนี่ยครับ device map นะครับ เนี่ย เนี่ย เครื่องคุณ driver อะไรนะครับ ถ้าเป็น Nvidia นะครับ GeForce อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ก็เลือกได้นะครับนะ จะเอาสิบ ซีรีส์นะครับ Titan X อ๋อ Pascal Windows ก็เลือกให้ถูกนะครับ แล้วก็ค้นหานะครับนะ อยากได้เป็นสเปคเหมือนกัน ซึ่ง Nvidia ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับนะ หรือว่าจะใช้อย่างคือ สามารถเนี่ย driver กราฟิกการนะค้นหา driver นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวค้นหา driver เองนะครับสำหรับ Nvidia นะ สำหรับเครื่องผมนะครับ ใช้ Amd นะครับนะ อ่ะ Radeon นะ ก็นี่ครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับนี่ อ๋อ นี่คือแบบ อัตโนมัติรับตรวจสอบเลยนะครับ ว่าแบบเครื่องเราใช้รุ่นอะไรนะครับ หรือว่าเนี่ย select select นะครับ รุ่นนะครับ select ของเราได้นะครับ ซึ่งผมจะเป็นตัว M นะ ตัว M Radeon เนี่ยครับ ผมจะ หกพัน เอ็ม นะครับ ซีรีส์นะ ใช่ไหมใช่แล้วครับ ผม เอช ดี หกพันสามเจ็ด สามเจ็ดศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็นะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ อย่างผม Windows เจ็ด หกสี่ ผมก็ดาวน์โหลดตรงนี้มานะครับ ซึ่งมันก็จะดาวน์โหลดมา แล้วก็ติดตั้งนะครับ กด next เรื่อยๆนะครับ นะ กด next เรื่อยๆนะครับ แค่นี้แล้วครับนะ โอเค นี่ครับ โอเค ประมาณนี้ ดาวน์โหลดหน้าเว็บ ก็ประมาณนี้แหละครับนะ อ้าว ผมเปิดปฏิแคมไว้ซะงั้น <laughs> ประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ Minecraft เด้งนะครับนะ ถ้าว่าเป็นผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดไม่ได้อีกก็อย่าบอกว่า ผมว่าสุดๆแล้วนะ คืออัปเดต driver การ์ดจอเนี่ย มันคือสุดๆแล้วนะ ปัญหาส่วนใหญ่เป็นคือ driver การ์ดจอนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงก็ downgrade ได้เลยนะครับนะ ไปไปหาบอกวิธี downgrade นะครับ อ่ะ ปิดวนโคมไปซะแล้วขี้เกียจเปิดมากินแรมนะนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าว่าถ้าคุณอยากจะ อ่า ยังไงอะ อยากจะแบบรู้นะครับ ทำว่าอัปเดต driver ยังไงครับ ก็ถามนะครับ อย่าง อ่า ไดดี driver Amd นะครับนะ ก็ไปดูแล้วกดตัววิดีโอนะครับ ก็กดวิดีโอนะครับ มันก็จะมีสอนลงต่างๆนะครับ มีตั้งค่าอะไรทุกอย่างนะ Driver Amd นะครับ หรือว่า N N V I D I A นะ Nvidia นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ มีวิธีลง driver นะครับ ไปหาดูแต่ละวิดีโอเอาเองนะครับนะ อ่ะสำหรับนี้นะครับ ชื่อ อ่า มันบอกว่า New Look Surprise อ่ายินดีต้อนรับสู่ Minecraft Launcher ใหม่นะครับ อันนี้มันเปลี่ยน Minecraft Launcher นะครับ ซึ่ง บอกกันเลยนะครับ เข้า login ไอ ดี แท้มา login ไอ ดี เถื่อนมัน มันเปลี่ยนหมดเลยนะครับนะ เอานะครับ ก็เนี่ยครับ Launcher Minecraft แบบใหม่นะ มี Launcher Option นะครับ ก็เดี๋ยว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 รู้สึกว่าผมจะเปลี่ยนไปสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวสิ รู้สึกว่าตั้งแต่เปลี่ยนไปใช้ launcher เก่า launcher ใหม่นี่มันไม่ได้เลยนะ มันเปลี่ยนไปเลยนะ เออ มีเปลี่ยนรูปด้วย ผมชอบ diamond นะครับ diamond ผมต้องการเอาตัว หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับนะ ผมใช้ หนึ่งจุดสิบเอ็ด แล้วก็มีอันนี้เป็นเกม Lucky Solution มันนั่นไม่ได้แล้วเหรอ มันมันไม่ได้แล้วเหรอ มันปรับตั้งไม่ได้แล้วเหรอ ฮะ เนี่ย Advanced Setting ไง เนี่ย มา ผมต้องการ Java ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับ คือตัวนี้มันจะเป็นตัว อ่า อะไรอะจำไม่ได้ ผมใส่ x x มัน x m x max นะครับ ผมใช้เป็นสองนะครับ สองกิก อันนี้คือจะเป็นใช้แรมนะครับ แรมใน Minecraft นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ตัวนี้ Java ตัวนี้ก็คือแหล่ง Java นะครับ Changelog ก็คือแบบเปิดที่เปิด change เหมือนกับแบบข้อมูลนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ Launcher ใหม่นะครับนะสำหรับ Launcher เก่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นยังไง แต่รู้สึกว่า Launcher ใหม่ตัวนี้มันจะบอกนะว่าที่มัน crash เป็นเพราะอะไรนะครับนะ แต่ใครใช้ Minecraft แท้ก็ดีอย่างนี้แหละครับนะ อ่ะส่วนนี้ก็ขอบคุณตามชมเรื่องอะไร subscribe นะครับ หวังว่าคงจะได้กันนะครับนะ ผมหาวิธีมาสุดๆเหมือนได้แค่นี้แหละครับนะ ถ้าไม่ได้อย่างนั้นก็ มีวิธีคือ อ่า ลง Windows ใหม่นะครับ <laughs> ลง Windows ใหม่นะครับนะ อ่ะ อันนั้นแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็คือแค่ลง driver การ์ดจอ แค่นั้นแหละครับนะ มันก็คือสุดๆแล้วอะอ่ะ ส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
私に興味ないじゃん。どこがダメなの教えてよ。やっぱり私に興味ないじゃん。携帯ばかりいじってさ。そもそも大体私に興味ないじゃん。少しくらい期待させても。